ขอเสียงลูกหลานราชสีห์หน่อยลูก คำรามหน่อยคำรามหน่อย อ้าว อ๋อแสดงว่ายังมีแรง พรุ่งนี้ จะออกล่าเหยื่อแล้ว พร้อมไหม พร้อมไหม เหลือสองคน พรุ่งนี้ลูกพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้ามาพร้อมกันตรงนี้ มีเหยื่อ งานเข้า ไปไหม จริงอ่ะ ไปนะไปเป็นฝูงแต่ถึงเวลาถึงเหยื่อแล้วเหลืออาตมาองค์เดียว ทำเป็นแกล้งหลง ทำเป็นแกล้งหลง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามั่วไปหมด แต่ พรุ่งนี้ก็ เจ็ดโมงมาพร้อมกันตรงนี้นะเจ็ดโมงพร้อมกันตรงนี้กินข้าวกินปลาให้พร้อมมูล แต่เรามีมีเหยื่อเป็นที่ประจักษ์ปรากฏชัด ก็เอาให้ชัดเจนจะไม่เสียเที่ยว พรุ่งนี้ก็จะมีพี่น้องชาวนามาสมทบกับเราประมาณสี่คันรถบัส เอาบอกบอกก่อน เขาแจ้งว่าถ้าต้องการเป็นหมื่นบอกล่วงหน้าหนึ่งวัน ถ้าต้องการเป็นหมื่นเลยบอกว่าเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเสียของเหยื่อตัวเล็กๆไปใช้ช้างไล่เหยียบมันไม่ใช่ที่แต่เอาแค่พองามพองามหอมปากหอมคอ ก็ วันนี้โทรศัพท์ จัดการคุยแบ่งเหยื่อกับคุณสุเทพเขาแล้ว แต่แบ่งเหยื่อเรียบร้อยแล้ว จะได้ไม่ซ้ำซ้อนไงจะได้ไม่ซ้ำซ้อน อันพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าเจอกันแต่พร้อมกันตรงนี้ช่วยบอกลูกหลานใครมีรถเอารถ เรือไม่ต้อง เออใครมีรถกระบะรถกระบะรถบรรทุกหลวงปู่สั่ง รถบัสแอร์อย่างดีสองชั้นมีห้องน้ำในตัว นักรบอย่างพวกเราไม่ไปกระจอก กะว่าไปหาค่ารถออกข้างหน้า <laughs> เลยกล้าลงทุน <laughs> ไอ้คนเรียกรถก็บอกโอ้โห สิบคันนี่หลายตังค์นะ สองชั้นมีแอร์ด้วยห้องน้ำในตัว เออเดี๋ยวไปหาค่ารถเอาข้างหน้า <laughs> ไม่ยากไม่ยาก ก็พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวมาให้พร้อมลูกข้าวปลาอาหารถ้าเป็นไปได้ก็พกใส่หีบห่อมาด้วยก็จะดีนะจะได้ลงครัวเขาจะได้ไม่ต้องทำเยอะ มันต้องมีกำลังส่วนหนึ่งที่อยู่ทางนี้ ปล่อยไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ เพราะว่าวันนี้เนี่ยที่เวทีราชประสงค์ก็โดนถล่มไปสองลูกแล้วกลางวันแสกๆตอนสี่โมงเย็นห้าโมง แต่มีคนเจ็บไปไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวคุณสุเทพก็คงจะชี้แจง ของเราเนี่ยยังรอดมาได้ด้วยธรรมะรักษาแท้ๆเลยลูกเอ้ย เนี่ย เขาโดนกันทุกวันโดนกันให้บึมบัมบึมบัมบึมบัมเราเนี่ยมันอยู่ยงคงกระพันเนี่ยนักรบแก่ๆเนี่ยหนังเหนียวอย่างเงี้ย <laughs> อยู่ได้รอดปลอดภัย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆแต่ก็ไม่ประมาทนะลูกหลวงปู่ก็ คืนนี้ว่าจะพักก็ไม่ได้พักเพราะมัวมันมีคนเข้ามาโจมตี ก็เล็กๆไม่มากเท่าไหร่ เขาเรียกว่าหนูสกปรกมาแหย่ราชสีห์ หนูสกปรกมาแหย่ราชสีห์ ก็ไม่ได้ทำให้ราชสีห์สะดุ้งเท่าไหร่แต่ก็ทำให้ราชสีห์ไม่ได้นอนไปเหมือนกัน <laughs> มันก็เลยไม่รู้จักหายสักที ไม่รู้จักหายสักที พรุ่งนี้พอดีมีนัดสำคัญด้วย ตอนสามโมงเย็น ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวแบ่งภาคเอา เราก็ไปไปทำล่าเหยื่อก่อน แล้วค่อยมาคุยกับแขกวันนี้ก็มีแขกสำคัญมาคุยตั้งแต่เช้าก็มีท่านรองปลัดกระทรวงยุติธรรม ท่านมาพูดว่าทำไมวันนั้นเราไปหาแล้วไม่เจอ กลัวว่าวันพรุ่งนี้เราจะไปปิดกระทรวงอีกก็มาอธิบายแต่ว่าสำนักงานอัยการสูงสุดยังไม่เห็นมีใครอธิบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถือโอกาส ถ้า ถ้าเรากำกำจัดเหยื่อได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดใช้เวลาไม่นานก็อาจจะมาของถอของแถมจาก จากอัยการสูงสุดหน่อย นะ โทษฐานที่ชาวนาเขาร้องเรียนตั้งนานแล้วเอาเรื่องไปดองไว้ไม่หือไม่อือไม่ตอบไม่แจ้งไม่เข้าใจไม่รู้ว่าเรื่องอะไร ผิดพลาดตรงไหนจะแก้ไขหนังสือหนังหาไม่ถูกต้องตามระเบียบราชการหรือไม่ก็ไม่แจ้งไม่ชี้แจงทำนิ่งเฉยแฉะ แล้วก็ไปต่างประเทศกำจัดปลวกข้ออ้างที่น่าทุเรศมาก คนก็